สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม ซินไทเอ้ยอยู่ในเว็บ ซินไทสตูดิโอ ดอท คอม วันนี้เราอยู่ในเกม INSIDIOUS นะฮะ INSIDIOUS หนังสยองขวัญที่เยี่ยมที่สุดในทศวรรษนะฮะ ต่อให้ปิดตาก็ยังกลัวสุดขีด อืม เกมบนหน้าเว็บนะฮะ ไม่เสียเวลากันนะฮะ ไปดู trailer กันก่อน เอ่อ มันน่าจะเป็นเกมที่สร้างมาจากหนังเนาะ หรือหนังสร้างมาจากเกมปะ
Are you ready?
พร้อมไหมโอเค โอเค โอ้ไม่กล้าเพิ่มเสียง ผู้สร้าง Paranormal Activity โอเค
Sweetie?
อืม
He's not in a coma. I don't know what to call it.
เฮ้ย โอ้ เออ
I went into Dalton's room. There was something in there with him. I know someone who can help.
We took tri-field and E M F readings of the whole house, wiring, alarm clocks.
I don't think bad wiring is the problem here.
I want to leave. I want to leave this house. What is it?
It's not the house that's haunted. It's your son.
สองมิถุนายนนี้ เฮ้ย แม็ก โอ้ นอนหลับไหมเนี่ย อ้าวรวมความกล้าแล้วเข้าสู่ อินซิเดน ไม่กล้าเล่นแล้ว มันเรามาท้าความหลอนในตัวเรา เรากับมันใครจะหลอนกันนะ
Are you ready?
โอเค I'm ready เขาบอกครอบครัวของจอห์นและเรเน่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ที่ต้องเผชิญกับปรากฏการณ์ที่หำ หำ <laughs> หานะฮะ หา อธิบายไม่ได้ภายในบ้าน เสียงร้องรับที่ดังแทรกมาระหว่างคุยโทรศัพท์เงาที่ชวนขนลุกอยู่ที่หัวเตียงนอนลูกชาย รอยมือ เลือดบนเตียงนอน ภาพวาดใบหน้าแดง ฉันชวนสยองที่ติดบนฝาผนังห้อง หรือเหตุการณ์เหล่านี้คือการพยายามแสดงตัวตนของวิญญาณที่สิงอยู่ในบ้านหลังนี้ และพวกมันต้องการที่จะบอกอะไรกับพวกเขากันแน่ เฟซมาตอนนี้เสียวชิบหาย เริ่มเกมครับ ใครอยากเล่นเข้ามาที่ สินไทยสตูดิโอ ดอท คอม นะครับ แล้วก็ backslash INSIDIOUS นะฮะ ห้องรับแขก อืม กดได้ด้วย นี่ไม่แขกนะฮะ อันนี้ฝรั่งนะฮะ ใครบอกแขก ถุย อ่า นี่น่าจะจอห์น นี่น่าจะเรเน่ นี่น่าจะลูกของเขา รู้สึกหน้าออกไปทางแม่มากกว่าพ่อนะฮะ นะพอละ อืม มีจดหมายก็ได้ครับ ข้าไม่มีวันลืมสิ่งที่พวกเจ้าเคยทำเอาไว้ ข้าฆ่าเจ้า ข้าจะไปฆ่าพ่อเจ้า <laughs> เงี้ย โอเค สตรีมเด้งมา แล้วไปยังไงต่อ มี มีอะไรตรงนี้ น่าจะสวิตช์ไฟห้อง ห้องอะไรวะ กดไปก็ไม่มีอะไรนะ อืม สว่างดี เอ้ย มีเงา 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 ต้องกดเรื่อยๆเปล่าวะ ไม่กล้ากด ไม่กล้ากด เฮ้ย ใช่เพราะเกมบนหน้าเว็บมันต้องกดอะไรเรื่อยๆใช่ไหมฮะ ถึงจะน่ากลัว เชื่อไม่มีมีอะไรเลย โอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แม่กดตรงไหนอะกดค้างไว้เลยอืมพี่ว่าไม่ให้กดตรงนี้วะ มันหาตรงไหนกด โอ้โห ขัดบรรยากาศความสยองหมดเลย อื้อหือ มากำอะไรวะเนี่ย กดหลายรอบแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับจังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย มี มี เหมือน เหมือนวิญญาณ เอ้า เฮ้ย เชี่ย มีเลือดไหลออกมานะ ทำทำ ก็กดตั้งนาน คลิกดูรูปไม่ได้อีก อะไรนะ ต้องเพิ่มเสียงหูฟังได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยเชี่ยฟักโอ้ หูฟังกู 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 ยังจำค่าได้ไหม จำไม่ได้จ้า ไม่อยากจะจำด้วย ไม่อยากจะจำโอ้ยลดเสียงแล้ว โอ้ ขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย จงรีบใส่หัวไปซะ โอเคจ้ะ เฮ้ย โอ้ย ฟักเอ้ย กูกลัว เสียงคนร้องอีก ลดเสียงหูฟัง อืม ครับเลยเฮ้ย เชี่ย ห้องแรก เลิกเล่นได้ประมาณนี้ โอ้ไม่น่าเล่นเลย ไป วัดความกล้า เอาให้จบ เอาให้จบ วันนี้เราต้องเอาให้จบ อืม มีอะไรครับ Holy Bible คัมภีร์ไบเบิล น้ำไหล เอา เอาน้ำไหลต่อ พื้นจะได้สะอาด เอ้ย อืม อืม ผ้าม่านมีอะไร เอ้ย เดี๋ยว เหมือนมีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะ ห้อง น้ำ มีสวิตช์ไฟป่ะเนี่ย ไม่มีนะ สวิตช์ไฟไม่มี ชิ ใครเคาะประตู ของมันความน่าสยองจริงๆต้องเก็บไว้ เพื่อไม่ให้มันมีอาการ เอ้ยเงา เงาใครฟ้า จิ้งจกเสือกร้องอีก อืม น้ำสีเลือดเลยรถรถหูฟัง มันมีอะไรโผล่มาอีก ไม่มีนะไม่มีนะอย่ามีนะ มีร้อน ลูกชายของพวกเราต้องอยู่ในอาการอาการโคม่า โคม่าแล้วโคยำยำ หายไปไหน เฮ้ย ไอ้ฟ้าเอ้ย เฮ้ย มาเป็นขาลอยอย่างกะ เปิดประตูให้แล้ว มีตรงไหนให้เล่นอีก ดูอีกรอบ ตรงนี้ไม่อยากดู ไม่อยากดูนะ อืม มีแค่ไบเบิล เป็นเงาเป็นเงาเป็นเงา ขาหายไปแล้ว โอ้ ไปให้พ้น ก็มันเชี่ย INSIDIOUS จบยังจบเฮ้ย จบเฮ้ย ห้องนอน ห้องนอนมีอะไร แหม ไม่ กดไม่ได้ มีตุ๊กตา มีม้านั่งเล่น เพลงเพราะดีนะสยองไปนิด แม่ ช่วงก็มีอะไรอยู่เนี่ย ตุ๊กตา อ๋อนี่แหละลูกชายที่เป็นโคม่า เฮ้ยมีเสียงเด็ก เฮ้ย ฟังเอ้ย แทบจะทุบหูฟังทิ้ง เชื่อ ก็ตรงไหนอีกครับ ใบไม้หน่อย ไม่อยากกดสุ่ม ข้าจะพาตัวลูกชายพวกแกไปด้วย ไปไหนล่ะ จำได้ไหม จำไม่ได้ก็เพิ่งเล่น มันเขียนตัวหนังสือเป็นปะเนี่ย วาดอะไรไม่รู้ ฟัก ไอ้นั่นมันผู้หญิงไม่ใช่เหรอ อย่าบอกนะไปเป็นชู้กัน ออกไปให้พ้น ก็เข้ามาถึงขนาดนี้แล้วใครจะออกวะ มีกระทะแรปด้วย ผู้หญิง ผู้หญิงมาทวงของผู้ชายบอก เจ็บปิดตาแป๊บ เกิดอะไรขึ้น INSIDIOUS จบแล้วยังจะปักรถฟ้า คุณเนี่ยมาก เรื่องระบาด คลิกที่นี่ แต่กูไม่กรอก กูบอกให้คลิกแต่กูไม่กรอก ไป ไปแล้วครับ ใครใครสนใจก็ก็เล่นเกมนี้ได้ครับ วันนี้สวัสดีครับ